ช่อง 3 ลั่นกลองรบเปิดโผละครใหม่ ต้อนรับปี 2568 ภาค 2 และอีกหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้กับละครมวยสุดมัน นับ 8 ค่ายทีวีซีนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กหนุ่มที่รักกีฬามวยจนสุดชีวิต และฝันอยากเป็นนักมวยที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับถูกคนในวงการมวยไม่เว้นแม้ แต่เพื่อนที่ไว้ใจที่สุดกลั่นแกล้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าเด็กหนุ่มต้องสู้แบบหมาที่หลังชนฝา เพื่อความฝันที่เขาต้องไปให้ถึงนำทีมโดยพระเอกหนุ่มพลณวัฒน์ประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกสาวน้ำตาลพิจักขณาและพระเอกน้องใหม่อ๋องสิทธานร่วมด้วยนักแสดงตัวท็อปปอณัฐวุฒิ เดวิดอัศวนนท์ เดี่ยวสุริยนต์ เอ็มอภินันท์ โบด ทาราเป็นไต่นัดนิด แก๊ปจักริน เอนจอยธิดารัตน์ เอมี่อุทานพรและอื่นๆที่พร้อมฟาดฟันขึ้นสังเวียนโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบจัดเต็ม พลิกอารมณ์มาต่อกันด้วยเกมโกงเกมของ BEC Studio ที่ได้พระเอกดาวรุ่งมากฝีมือ กระทิงขุนณรงค์มาประชันบทบาทกับนางเอกสาวก้าวสุภัสราพร้อมนักแสดงฝีมือเฉียบณนภัส ยวนกวินรัตน์ สุยพลพา เกริกชินเลอร์ ปราบยุทธพิชัย บอลชอนธนวัฒน์ ลิตาคาลิยา และอื่นๆ เรื่องราวที่จะพาคุณลุ้นระทึกไปกับทอริกของกลุ่มนักต้มตุ๋น 8 คนที่ต้องร่วมมือกันต้มตุ๋นธุรกิจผิดกฎหมายของกลุ่มมาเฟีย ผู้มีอิทธิพลที่มีแผนการจะทำลายเครือข่ายอาชญากรระมอรายใหญ่ในประเทศให้พินาศด้วยแผนโจรกรรมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ส่งต่อความฟินเบอร์แรง กับซีรีส์ที่ทุกคนรอชมทั่วประเทศเพียงเธอ Only You ซีรีส์ sapphic คุณภาพของ BEC World Original แนวโรแมนติกแอคชั่นนำแสดงโดยสาว ลิงลิงคองรับบทตะวัน บอดี้การ์ดฝีมือดีเพื่อปกป้องดูแลสาว ออมกรณพัฒน์รับบทไอราไอดอนสาวดาวรุ่งกำกับการแสดงโดยนาย สัสวดีวงสมเพชรงานละเอียดแป๊ะปังสมการรอคอยอย่างแน่นอน มาสนุกกันต่อกับละครเพลงลูกทุ่งแนวแอคชั่นเพลงพยัคฆ์ผลงานค่าย J Generation ของผู้จัดนกจริยา ที่ได้พระเอกหนุ่มกล้ามแน่นเด่นคุณงามเนตรมาสวมบทบาท เป็นฝาแฝดครั้งแรกประกบคู่กับยิหวาปริยาการพร้อมสร้างสีสันความสนุกด้วยทัพนักแสดงตัวตึงนิ้งสรัญญา แซกชุมแพ ไฮชุติมาและอื่นๆมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของเพลงและพยัคฆ์พี่น้องฝาแฝดที่ถูกจับแยกกันตั้งแต่เด็ก และทั้งสองคนไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีพี่น้องฝาแฝด โดยเพลงแฝดคนพี่เป็นนักร้องลูกทุ่งอันดับหนึ่งส่วนพยัคฆ์แฝดน้องเป็นนักมวยที่ร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลยจนกระทั่งเพลงถูกทำร้ายทำให้พยัคฆ์รู้ว่าเพลงเป็นพี่ชายของตัวเองภารกิจปลอมตัวเป็นคู่แฝดเพื่อสืบหาความจริงจึงเริ่มต้นขึ้น มาต่อด้วยละครบู๊แฟนตาซีรสชาติใหม่ที่ทุกคนรอสามสาวโคกอีแรงค่ายมอนทาดเอนเตอร์เทนเมนต์ของผู้จัดตายณัฐพล ที่ได้พระนางแจ็คกี้ชาเคอลีนและแม็กปวิตรีเติร์นคู่กันอีกครั้งร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมือกบทรงสิทธิ์ น้ำฝนสวงสุดา รัตเกล้าอมรดิต เรนเดียปริศยาแก๊ปจักรินตวริศมปรางวิราการโกตีอารามบอยเก่งชาติชายจตุรงค์มกจกและอื่นๆจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแม่เสือสาวดาวปล้นต้องตกหลุมรักตำรวจหนุ่มที่มาปิ๊งแต่ไม่รู้ว่าเธอเป็นเสือเรื่องราววุ่นวายจึงเกิดขึ้นตามมาด้วยที่ยายปลาไหลกับนายไฮโซ ค่าย My at Work ของผู้จัดแปะนฤทธิ์ยุวบูรณ์เรื่องราวของฟ้ามุ้ยเด็กสาวกะโปโลณเวียงหนองหล่มต้องกลายมาเป็นเจ้าแม่กำมะลอ เพื่อขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้สัตยาหนุ่มไฮโซแบดบอยมาทำไร่ส้ม และมาหาประโยชน์จากหมู่บ้านของเธอนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มป๊อปถากูลและนางเอกน้องใหม่หญิงอานดามาประกบคู่กันครั้งแรกร่วมด้วยจูเนียร์กาจบัณฑิต วิปครีมดิษริยากรแดนนี่ลูเชียโนและอื่นๆต่อด้วยละครอีสานม่วนซื่น ผู้บ่าวสุดซ่ากะอีลาขาซิ่ง ค่ายรักละครของผู้จัดอาจพลังธรรมซึ่งได้นางเอกสาวเดนิสเจลิวชาประกบคู่กับสมิธพาดวิทย์มาประชันกันเป็นครั้งแรกร่วมด้วยเต้ชยพัฒน์ ลิซ่าอลิซายูโดธรรมทัศน์และอื่นๆเมื่อหนุ่มสาวจากสองหมู่บ้านคู่แค้น ซึ่งเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อกำลังสร้างตัวให้ทุกคนยอมรับต้องมาเปิดศึกกันอีกครั้งในยุคชิงแสงผ่านโลกโซเชียลผลกลับตาลปัตรจากคู่กัดเป็นคู่จิ้นจนเข้าทางสองยายวางแผนให้เป็นคู่รักกำมะลอเพื่อนำไปช่วยกันค้นหาเหตุความขัดแย้งสองหมู่บ้านที่เป็นปริศนาดำมืดมาช้านานแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรและปิดท้ายความสนุกด้วยละครโรแมนติกคอมเมดี้แผนรักหักคานลุง ค่ายทีวีซีนเรื่องราวสองหนุ่มใหญ่วัยลุงมีและหมึกต่างครองความโสดอย่างเหนียวแน่นอทว่าโชคชะตานำพาทั้งคู่ให้มารู้จักกับสองสาวตัวแสบน้ำผึ้งแอบหลงรักลุงมีย่างหัวปักหัวปั๊มส่วนปลาดาวต้องการเอาชนะใจลุงหมึกผู้ฟอร์มจัดให้ได้ทั้งสองคน จึงวางแผนพิชิตหัวใจสองลุงให้ยอมลงจากคานมารักพวกเธอจะสำเร็จหรือไม่งานนี้ได้สองคู่พระนางเคมีเคใจป๊อปถากูลประกบคู่เคทมาริลิน และแม็กปวิทจับคู่กับติตะชยานิตพร้อมด้วยนักแสดงที่จะมาร่วมสร้างสีสันอีกเพียบจะสนุกสนานชุ่มชื่นหัวใจขนาดไหนรอชมกันได้เลยเตรียมปักหมุดรอรับความสุขสนุกแบบล้นทะลักกับละครใหม่ฟินไปพร้อมกันยาวๆได้ตั้งแต่ต้นปี 2568 ติดตามชมได้ที่ช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus